สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณ โอดะนะครับ
สวัสดีจ้ะ
ก็ไม่อยากพูดอย่างนี้หรอกนะ แต่ว่าตอนที่ผมไม่มีอะไรเล่นเนี่ย เขาแนะนำเกมสิ่งนี้มา Protein for Muscle
มันคือเกมสำหรับชายชาตรี
โอ
ต้องได้ลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต
้ <laughs> คือจะบอกว่า ฉันเกลียดเกมผีเข้าไส้เลยนะ
ไม่ใช่เกมผีด้วยซ้ำอ่ะนายดูสิ นายดูบั้นท้ายสวยงามสองท่าน
<laughs>
มันไม่ใช่ผีด้วยซ้ำ คุณไม่อยากถูกพี่โตออกอบกอดงั้นเหรอ
ใครก็อยากโดนบ้างวะถามจริง
นี่เราจะทำให้นายเป็นชายชาตรี
อธิบายเกมนี้ฟังหน่อยว่าเขาเล่นยังไงบ้าง
คือเกมนี้นะ เป็นเกมที่แนว horror เป็นเกมที่เราต้องวิ่งหนีจากเราชายฉกรรจ์ ฉันเห็นตูดแล้วฉันไม่มีสมาธิเลยฉัน
โอ้ยฉันปิดให้ฉันปิดให้
ก็คือ ขอบคุณก็คือเป็นเกมที่เราต้องวิ่งหนีแล้วก็พยายามเก็บเวย์โปรตีนไปตามทาง เพื่อเป็นการสะสมแต้มแล้วหนีออกจากยิมนรกนั่นให้ได้ ไม่สิ มันไม่ใช่นรก มันคือสวรรค์ของเราชายชาตรี
<laughs> สวรรค์หรือว่าอะไรวะ
<laughs>
hard หรือ easy ดีครับ
ลองสตาร์ทที่ hard ดูก่อนแล้วกัน
<laughs> สตาร์ทที่ hard เลยเหรอ
ใช่ กดปุ่ม hard แล้วกด play ซะ
ให้กู hard ก่อนเลยไม่ให้กู easy ก่อนเลยเหรอ
<laughs> มันจะได้ไม่เจ็บมาก
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เริ่มเลยเหรอ เวย์โปรตีน40
อุ้ย
อัน 40 อัน คุณเห็นไหมที่มันกองอยู่ตรงโต๊ะน่ะ หยิบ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 3 แล้วตอนนี้คุณต้อง
ไฟแดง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 มาไฟแดง อย่าอย่าอย่าไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย อย่าเออ
โอ้โห เหี้ยน่ากลัวเกินเอ้าเริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว
ยังไม่ทันได้หากันเลย มันไม่หยุดเกมให้เราไงอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยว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 
เฮ้ย มาดีว่ะมาดีว่ะมาดีว่ะ ซ่อนตัวซ่อนตัว
เสียงอะไรวะ
ถ้าเห็นแสงสีแดงก็ค่อยๆ
โอ้ยเฟรมก็ตกโอ้
ตอนนี้คุณต้องหา อีก35 อันค่อยๆค่อยๆ ถ้ามันไม่มีแสงสีแดงก็แสดงว่าแถวนี้ปลอดภัย ถ้าเห็นแสงสีแดงก็ วิ่งเลยพ่อหนุ่ม
โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยว จะไปหายังไงวะเนี่ย เสียงนะ
อุ้ย
ไปอ่ะ ไอ้บ้า แม่งผิวมันก็ดำซะด้วย
น่ากลัวมาก
เฮ้ย อย่ามาแล้วจังมาแล้วจังมาแล้วจังโอ้ย
มอบ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
มาหาฉันมาเอ้ย เฮียน่ากลัวมากอ่ะเพราะว่าปรับเป็น easy อะ
มาเหรอเดี๋ยว ยังไม่ทันได้ออกจากที่นี่เลย
What the fuck What the fuck
มันก็หาไป หาจะโอ้
โอ้โหเมื่อกี้มีทีโพส hard พอไหม
หาชิบหายเอาซะเหนื่อยเลย
นี่เพิ่งเริ่มแต่ถ้าเป็น easy คุณอาจจะสนุกขึ้นก็ได้ โอเคทำใจให้สงบนะฉันว่านายน่าจะถ่ายคล่องขึ้นเยอะหลังจากเล่นเกมนี้เสร็จ
ถ่ายเลย
<laughs> โอเค ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนายอยู่ตรงนี้อุ้ย20 อันครับ easy แค่20 อันเอง
20 อัน20 อัน โอ้ยอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วเหรอ easy ตรงไหนเนี่ยมัน easy ตรงไหนโอ้
วิ่งวิ่งสิวะ
ว้า
วิ่ง
อย่า
อย่า
ตาย
ไปดูอย่าไปดูอย่ากลับไปดูอย่ากลับไปดู ได้ยินเสียงแล้วรีบวิ่งไปซ่อนเลย แล้วก็ปิดไฟก้มต่ำ
นอน นั่งเดินแม่ง
สวยสวยสวยอีกไม่กี่อันอีกไม่กี่อัน
มีกี่อันบ้าเลยวะ
ถ้าเกิดมันมาปิดไฟแล้วหมอบลง
โอ้ย เฮ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ระวังระวัง อุ้ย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 มันต้องแกสิวะพยายาม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ของ มันไปฝั่งนู้น โอเค เหลืออีก13 อันอุ้ยข้างหน้า3ข้างหน้า3เนี่ยอร่อย
เออ ไงต่อวะ
ตื่นเต้นปะล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าอย่าอย่า
ปิดไฟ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 แล้วก้ม
เดินติดอ่ะ
เมื่อกี้ทำดีมากเลยเมื่อกี้คือสูงสุดเท่าที่เราเคยทำมาได้แล้ว มันน่าจะแสดงอุ้ย ฟ้าผ่าอะไรผ่าจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน มีที่ไหนเนี่ย
ไงมาแล้ว
อุ้ย โอเคมันไปแล้วอุ้ย
มันเห็นได้ไงวะ
อุ้ย
อย่า เดี๋ยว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 
หาที่ซ่อนหา ที่ซ่อนหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
เฮ้ ยเอาเหนื่อยมีเหนื่อยมันมีเหนื่อยด้วยมันมีเหนื่อยมันมีเหนื่อย
แล้วปิดไฟซ่อน
อย่าโอ้ยท่าอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ดูหน้ามันดิ มันแผลบเลย อยากลองอีกครั้งหนึ่งมั้ยล่ะแบบตั้งใจเลยแบบเห็นมันมาปิดไฟปุ๊บหมอบปุ๊บ ไปเลย
ไม่ใช่ hard สักหน่อย
ใช่ ใช่
โอเค เราจะรู้ step มันว่ามันไปทาง ซ้าย อุ้ย
มันมาปิดไฟหมอบเลย
มาแล้วปะไงมาแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นิ่งโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ค่อย
เดี๋ยวมึงรู้ได้ไง
ค่อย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  มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไป้แล้ว
โอ
ก็มืดเกิน
มันเหมือนได้ยินเสียง
ไปอีก14อันเอง
แม่งเอ้ย
ทำดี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 แล้วทำดีแล้ว
โอ้ย
อีก10อันเอง โอ้เข้ามาในห้องน้ำด้วย <laughs> ฉุดเชือดใครมึงเอาเวย์โปรตีนมาทิ้งไว้ในห้องน้ำเนี่ย เฮ้ยอีก9อัน
มันทางตันแล้วเนี่ย
มาไกลว่ะมาไกล พวกพี่ๆแกคงไม่ปวดอึตอนนี้หรอก โอเคไม่มีสีแดงไม่มีสีแดงไปต่อไปต่อ ห้องน้ำอีกอันนึงล่ะ โอเคอุ้ยสวยมาก โอ้โห
เล่นกันเป็นตับเลย
มึงก็มากินเลยในห้องน้ำเนี่ย เฮ้ยอีก3อัน
เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันมามันมามันมา
หลบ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 แล้วปิดไฟไว้
มืดชิบหาย
ท่องนะโมสิท่องนะโม
นะโมนะโมนะโม
ท่องนะโม
อุ้ยมาแล้วเข้ามาแล้วโอ้
นะโมแต่สารครับ เงียบเงียบ
ชิบหายแล้ว
เงียบไว้
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เงียบไว้
ไปเหรอ
ไปผมไปแล้วไปแล้ว พี่แกไปแล้ว โอเคไม่มี
ห้องอะไรวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห นี่มันห้องเก็บบาเบล
โอ้
อุ้ยเจอแล้วอีกเจอแล้วเจอแล้ว อีก2อัน นี่เราคานอยู่หรือเปล่าทำไมเรา
ใช่ใช่เราคานอยู่เพราะมัน
ต่ำจัง อุ้ยโอ้โหเพียบเลย ไปกันครบแล้ว
เฮ้ย
หาทางออกคราวนี้หาทางออก หาทางออกแค่นั้นเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเลย เราระวังตัวอย่างนี้แหละดีแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ย
อุ้ยมีสองตัว
มันไม่หันมามันไม่หันมามันไม่หันมา เขาจับเราได้ตอนนี้คือ เขาจะเอาเราไปทำอะไร
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดสิวะ
มันเดินกลับไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายต้องกลับทางมันนี่แหละ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้วตื่นเต้ว คนดูเห็นอะไรไหมเนี่ยคนดูเห็นแต่สีดำ
โอเค
ๆเย้
เดี๋ยว
รอดตายแหละ
เฮ้ย
อะไรอะ
เรากำลังกลับไปทางเดิมไง
รอดแล้วเออ รอดตายแล้วเนี่ยหาทางออกเจอสนุกแล้ว
ชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลบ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 ไปหลบที่ห้องเดิมอย่าหันไปมองสิ โอ้ชิตโอ้ชิต วิ่งไปหลบสักห้องหนึ่ง ปิดไฟปิดไฟปิดไฟหลบหลบหลบ โอเค มันเข้ามาแน่
โอ้
อยู่เฉยอยู่เฉย
ย
อยู่เฉยอยู่เฉย
ทำไมทางกลับมันยากจังวะ
ฉันว่าปลอดภัยแล้วนะ โอ้ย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 ้
โอ ย อย่านะ
อย่าเปิดไฟนะ ห้ามขยับตัวห้ามขยับตัว
แล้วจะไปยังไงอ่ะอีกฝั่งหนึ่งไปได้ปะวะ โอ้ย ทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย
คิดอะไรไม่ออกให้กลับไปออกทางเข้า
ไม่ตอนนี้เราไปทางอื่นแล้วเนี่ยที่ไม่ใช่ทางเดิมแล้ว ที่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
หลบมุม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 ปิดไฟหลบมุม ปิดไฟแล้วหลบมุมโอ้โห
มากระทืบภาพมากระทืบภาพเลยโอ้ย แม่งเอ้ยมันยากอีวะมัน easy ตรงไหน
เราต้องให้คนดูตั้งคำถามว่า คุณอยากให้พวกเราเล่นอีกรอบไหมถ้าอยากให้เล่นคอมเมนต์ไว้แล้วมี EP 2 แน่นอน
ไม่ มี EP เดียวก็พอแล้ว EP เดียวก็พอแล้วโอเคเราไปพบกันใหม่
<laughs>
เกมหน้าเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมนี้ แล้วเจอกัน
เฮ้ยไม่เอาดิ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป
สวัสดี EP ต่อไปไม่มี
วุ่นวายจังวะ